ครับ วันนี้ผมจะพูดถึงประวัติของวันตรุษจีนนะครับ เพราะว่าสมัยก่อน วันตรุษจีนนี่ ตามประวัตินะครับ ผมก็อ่านมา ว่า มีประมาณ เกิน 2,000 ปีในสมัยพระถังนะฮะก่อนจะถึงพระถังอะ พระถังมาจนบัดนี้ก็ 2,000 ปีแล้วครับ ก็รวมเสร็จ ประมาณ 4,000 ปีอาจจะกว่านั้นก็ได้ครับ มาดังที่สุดก็คือสมัยพระถังกำจังนั่นแหละครับที่ผมเคยเล่าให้ฟัง เพราะว่าประเทศจีนนะครับ ก็เป็นประเทศที่เกษตรกร ที่ผมอยู่นะฮะแต่ที่เมืองหลวงผมไม่เคยไป เกิดมาในชีวิตไม่เคยไปเพราะว่าการเดินทาง ต้องใช้เดินอย่างเดียว นะไม่มีรถ นะไม่สามารถที่จะไปได้ก็สมัยก่อนถึงเขาชอบเรียกว่า แจ๋ตอยจุ๋ยกอยก็คือเหมือนไอ้กบอะ ถ้าไทยเรียกว่ากบในกะลา <laughs> ก็ถูกครอบเอาไว้จีนเรียกว่าแจ๋ต้อยแจ้แปลว่าที่ สำหรับตักน้ำสมัยก่อนต้องตักน้ำในบ่อดินนะครับเมื่อจะมากินนะครับยังไม่มีไอ้ก๊อกน้ำอะไรเนี่ยครับผมจะเล่าถึงว่า สมัยก่อนก็เป็นเกษตรกรเพราะว่า อาศัย ฟ้า ฝน แล้วก็ดิน จีน เชื่อว่า ทุกอย่าง มีเจ้า แม้แต่จะไปทำนาก่อนจะทำนาจะขุดดินก็ต้องเอาไม้ไปปักไว้ นะแล้วก็เขียนว่า ชังเทาแปะกง ชังแปลว่านา เทาแปลว่าหัวคันนาเนี่ย ต้องตั้งศาลเจ้าเอาไว้ ไม่มีซื้อหมูเห็ดเป็ดไก่ไปไหว้แล้วครับ เพราะว่าเอาธูปไปปักเท่านั้นเองว่าวันนี้จะมาขุดดินนะ ก็เหมือนไทยเราก่อสร้างอ่ะก็แบบเดียวกันขึ้นเสาเอกนะก็ต้องมีการสวดมนต์นะคล้ายๆกันก็มีความเชื่อว่ามีเจ้าที่ว่ากันอย่างนั้นเถอะ ทุกอย่าง ก็อาศัยฟ้าฝนก็ถึงเรียกว่า มี ทีกง ทีแปลว่าฟ้าต้องไหว้ฟ้า สมมติว่าตรุษจีนหรือว่าวันอะไรก็แล้วแต่ก็ต้องไหว้ฟ้า ถือว่าฟ้านี่เป็นใหญ่นะฟ้า เปรียบเทียบเหมือนว่าพ่อ ดินเปรียบเหมือนว่าแม่เป็นการเปรียบเทียบนะครับ ภาษาจีนเรียกว่าทีตีแป่บ่อแป่แปลว่าพ่อ บ่อแปลว่าแม่แต่ว่าถ้าเด็ก อย่างถ้าจะแต่งงานคนแต่งงานเขาเรียกว่าทีตีกงต้องเรียกว่าอากงเพราะว่าอายุอย่างน้อย ก็ต้องไหว้ทีตีกงเนี่ยก็แบบเดียวกันให้ทีตีกงรับรู้ แต่ตอนหลังมาแปลว่า เพื่อให้ฟ้าดินเปิดทาง แล้วเราจะไหว้เพื่อ ไปถึงอะไรล่ะอย่างนั้นไปไกลๆไปถึงพระอินทร์ไปถึงอะไรให้ช่วยฟ้าดินนี่เปิดทางให้สามารถเราไหว้เนี่ย ที่เราขอพรเนี่ย ให้ไปถึง นะที่เราต้องการ นะครับผมก็เล่าตามที่ผมรู้ นะครับ แม้แต่ ฟ้า คือว่าอาศัยฟ้า อาศัยฝนว่าไงขอให้ฝนตก ถูกต้องตามฤดูกาลขอให้ฝนตก เหมือนอย่างเมื่อกี้ว่าไปขุดดินก็ไหว้ แต่ละคนต้องมีไหว้หมด ก็สมัยก่อนก็เชื่อกันว่าเชื่อแบบยังไงอะถ้าเราพูดเป็นหยาบๆว่าเชื่อผู้ผีปีศาจเพราะว่าคนทำนายก็บอกว่าไปถูกไอ้โน่นไปถูกไอ้นี่ไปถูกของไปถูกอะไรก็เหมือนอย่างคล้ายๆกับของไทยคล้ายๆกันไปถูกของไปโดนของเขาเสกตะปูเขาเสกอะไรเข้าท้องก็มีการเชื่อ แล้วสมัยนั้น หมอก็ยังไม่เจริญก็ยังมีน้อยมีเรียกว่าหมอแมะ หมอแบบใช้ ฝังเข็มใช้อะไรมาตอนหลังนี่ถึงมีแรกๆไม่มีแหละครับตามที่ผมทราบนะครับเพราะว่าผมมาแค่อายุ10 ขวบ <laughs> ก็ยังรู้แค่นิดหน่อยนะฮะรู้แต่ว่าอ๋อ ต้องอาศัยฟ้าฝนเพราะฉะนั้นก็เลยต้องไหว้ฟ้าไหว้ดินแล้วถึงกุดจีน สมัยก่อนนี่เขาเรียกว่า เป็นสมัยสมัยนะครับไม่มีพุทธศักราชไม่มีคริสตศักราชไม่มี เขาเลยเรียกว่าลงเละ ลง แปลว่าชาวนาฤดูกาลของชาวนาเจ็กนี้สี่ขุยก็คือสี่ฤดูกาลให้ฝนตก ถูกต้องตามฤดูกาลว่ากันอย่างนั้นเถอะเพราะฉะนั้น เมื่อเก็บเกี่ยวเสร็จแล้วหลังจาก หน้าหนาวแล้ว ก็เป็น เรียกว่าเทศกาลตรุษจีน ก็มีข้าว มีปลามีอาหารแล้วก็สามารถที่จะเอามาไหว้ได้ก็มีการไหว้ตอบแทนว่ากันอย่างนั้นเถอะ แต่ก่อนถึงตรุษจีนนะครับ ก็จะมีการปัดขวาด สมัยก่อนไม่มีทาสีเลยครับ เขาเรียกว่าบ้านดินที่ผมอยู่นะฮะ เรียกว่าบ้านดินทำไมถึงเรียกว่าบ้านดินเพราะว่าใช้ดินมาทำเอาไม่มีต้นเสาแล้วครับดินเป็นก้อนใหญ่ๆทำเป็นก้อนใหญ่ๆแล้วก็ใส่แกบใส่ขี้เถ้า แล้วก็เอาคนมาเหยียบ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  เหยียบให้มันเข้ากันเอางัวควายมาเหยียบช่วยกันเหยียบแล้วมาทำเป็นก้อนก็ใช้ลัง อ่ะใช้ไม้ว่างั้นละใหญ่กว่าไอ้ก้อนอิฐแดงนะฮะคุณเคยเห็นไหมครับที่เขาก่อกำแพงอ่ะสมัยก่อนเรียกว่าอิฐแดง ใหญ่กว่าประมาณ10 เท่าแต่นี่ใช้ดินไม่ได้เอาไปเผาก็ไปตากแดดให้มันแห้งแล้วก็ก่อเป็นกำแพงเขาเลยเรียกว่าบ้านดิน คนจีนอยู่บ้านดิน แล้วบ้าน ห้ามสูงเกินกว่า ที่นั่ง ของฮ่องเต้ คำว่าฮ่องเต้คุณไปเปรียบเทียบเอาเองก็ได้ที่นั่ง คือว่าสูงกว่าไม่ได้สูงกว่าถือว่าผิดแล้วก็เขาเรียกว่าไม่ดีจะไม่เจริญเพราะฉะนั้นการปลูกบ้านเลยปลูกบ้านเตี้ยๆคุณดูในหนังจีนนะครับสมัยก่อนก็กระโดดขึ้นหลังคากันได้ มี ของฮ่องเต้อย่างเดียวสูงนะประชาชนเตี้ยๆเพราะฉะนั้นเวลาต่อยชกต่อยตีกันกระโดดขึ้นกำแพงกระโดดขึ้นหลังคาว่ากันอย่างนั้นเถอะนี่ผมก็จริงๆจะเล่า ประวัติก็เล่าเกินไปว่า พูดถึงว่าสมัยก่อนก็จริงๆก็เป็นอย่างนั้นครับก็เป็นการทำนา ก็ก่อนจะถึงตรุษจีนก็มีเรียกว่าภาษาจีนเรียกว่าไฉทุ่ง ใช่ แปลว่าปาดขวาด ทุ่งแปลว่าสิ่งที่สกปรกเป็นยักษ์ใหญ่เพราะว่าหลังคา มันก็มีไอ้พวก แมลงพวกอะไรมาเกาะก็มาปัดขวาดมาเช็ดมาถูมาล้าง พื้นไม่มีปูนนะครับ เป็นพื้นดิน สมัยก่อน ปูนมีหรือเปล่าผมเองไม่ทราบ ก็มีแต่ดินทั้งนั้นใช้แต่ดินนะครับใช้ดินทำครับเขาก็เลยเรียกว่าบ้านดิน ก็ปัดฝัด ปัดฝัดก็ ก่อนวันที่ 24 ของจีนนะครับภาษาจีนเรียกว่าจับยีเกวยีสี จับยีเกวแปลว่า เดือนโบราณนะครับเดือนของชาวนาปีของชาวนาว่าอย่างนั้นเถอะ ภาษาจีนบางคนก็เรียกกู่และกู่และก็คือ ปีโบราณ ปีชาวนาเรียกกันอย่างนั้นสมัยใหม่นี่ไม่ใช่เรียกไต่นี้ ไต่นี้แปลว่าปีใหญ่ อันนั้นแหละนับกันอย่างนี้เลยนับกันว่า ไม่ได้นับตามแบบ ตะวันตกตะวันตกก็วันที่หนึ่งวันที่สองจีนเรียกว่าชิวเอกชิวหยี ชิวแปลว่าเริ่มนับหนึ่งนับสอง ชิวแปลว่าหนึ่งเริ่มนับถึงชิวเก้าถึงเรียกว่าชิวจับแล้วก็เปลี่ยนจับเอกจับหยีนั่นแหละครับก็นับตามแบบจีนก็คือเดือน จีนนะว่ากันอย่างนั้นเถอะจีนไม่ได้นับตาม แบบใต้ หมายถึงว่าแบบตะวันตกอะนะ มีข้างขึ้นข้างแรมเหมือนกับไทยอะแต่ก็เขาก็ไม่ได้เรียกข้างขึ้นข้างแรมเรียกว่าชิวเอกจับโงก็เป็นวันพระ วันพระจีนเรียกว่าชิวเอกหรือจับโงอย่างเนี้ย วันพระ ก็มีการหยุดราชการแบบเดียวกันที่ผมเคยเล่าแล้วนะครับ ก็ก่อนที่จะถึงเซ็งเจียวที ก็ปัดขวัดพอถึงเซ็งเจียวทีแล้วหมายถึงว่าขึ้นสวรรค์แล้วห้ามปัดขวัดนะครับ เขาว่ายังไงแล้วเขาล้อกันเล่นว่าถ้าปัดขวัดอาจจะ ปัดเอาถูกเจ้าปัดเอาอะไรเขาถือกันเพราะฉะนั้นก็ไม่มีการปัดฝาดนะครับ แล้วก็ เกี่ยวกับการตัดผม จีนไม่ค่อยมีการตัดผมไว้เปียสมัยก่อนตอนที่ผมอยู่ก็ไว้เปียนะครับ คนจีน หมายถึงว่าผู้ชายอ่ะก็ไว้เปีย ผู้หญิงก็ไว้เปียเช่นเดียวกันเพราะฉะนั้นมาตอนหลังถึงมีการตัดเปียทิ้งนะครับก็ มีทาสสมัยก่อนเรียกว่ามีทาสเหมือนของไทยอ่ะมีการซื้อขายทาสได้ก็มีเปียสำหรับไว้ดึงผมแล้วไว้ตบได้นะครับ นี่ก็เล่าถึงว่า 24ก็คือ24ของจีนนะฮะ ว่า ห้ามปัดฝัด จีน ยังมีเรื่องขำขันอีกอย่างหนึ่ง คนที่รู้แล้วก็รู้แต่คนที่ไม่รู้ก็มีครับ เพราะว่าเทพเจ้าเตาไฟ เตานะฮะ ยังมีเจ้า สมัยก่อนก็มีการเชื่อว่ามีผีมีเจ้ามีอะไรนะฮะก็เตาไฟก่อนจะสร้างเตาไฟ สร้างเตาหุงข้าวนะครับ จีน ไม่ได้ใช้ฟืนคนรวยเท่านั้นครับถึงจะใช้ฟืน คนจนก็ ใช้เตาใช้เอาหญ้ามาม้วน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 แล้วก็ใส่เข้าไปที่เตา ก่อนจะตอนทำเตาก็ต้อง มีเอาไม้ไปปักแล้วก็เขียนว่าซือหมิงกงเจ้าองค์เนี่ยที่ ดูแลเตาก็คือชื่อว่าซือหมิงกง น่าจะดำจะเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ คืออยู่กับเตาไฟว่ากันอย่างนั้นเถอะ คนเราก็มีการไหว้ ตอน ตรุษจีน ภาษาจีนเรียกว่าจับยีเวยีสี คือเดือน12ของจีนน่ะใกล้ตรุษจีนแล้ว ขาดอีก6 วัน จะตรุษจีนก็ต้องไหว้เตาไฟเหมือนกัน ให้เตาไฟให้เตาเนี่ยเจ้าเตาเนี่ยซือเหม่งกงเนี่ยขึ้นไป บนสวรรค์เพื่อจะได้ หมายถึงว่า พูดผมพูดเป็นภาษาธรรมดานะพูดให้ เทวดาฟังว่าบ้านเนี่ยเป็นคนดี ลูกสะใภ้ก็ดีรู้จักหุงข้าวแต่เช้านะเป็นคนดีขยัน หมายถึงว่าไปรายงาน แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีเขาก็บอกตามตรงว่าเป็นคนไม่ดีไม่เอาถ่านนะ ไม่ ได้ ครับ จีน ยังมีเรื่องขำขันอีกอย่างหนึ่ง คนที่รู้แล้วก็รู้แต่คนที่ไม่รู้ก็มีครับ เพราะว่าเทพเจ้าเตาไฟ เตานะฮะ ยังมีเจ้า สมัยก่อนก็มีการเชื่อว่ามีผีมีเจ้ามีอะไรนะฮะก็เตาไฟก่อนจะสร้างเตาไฟ สร้างเตาหุงข้าวนะครับ จีน ไม่ได้ใช้ฟืนคนรวยเท่านั้นครับถึงจะใช้ฟืน คนจนก็ ใช้เตาใช้เอาหญ้ามาม้วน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 แล้วก็ใส่เข้าไปที่เตา ก่อนจะตอนทำเตาก็ต้อง มีเอาไม้ไปปักแล้วก็เขียนว่าซือหมิงกงเจ้าองค์เนี่ยที่ ดูแลเตาก็คือชื่อว่าซือหมิงกง น่าจะดำจะเปื้อนอะไรอย่างเงี้ย ก็ คืออยู่กับเตาไฟว่ากันอย่างนั้นเถอะ คนเราก็ มีการไหว้ ตอน ตรุษจีน ภาษาจีนเรียกว่าจับยีเวยีสี คือเดือน 12 ของจีนน่ะใกล้ตรุษจีนแล้ว ขาดอีก6 วัน จะตรุษจีนก็ต้องไหว้เตาไฟเหมือนกัน ให้เตาไฟให้เตาเนี่ยเจ้าเตาเนี่ยซือเหม่งกงเนี่ยขึ้นไป บนสวรรค์เพื่อจะได้ หมายถึงว่า พูด ผมพูดเป็นภาษาธรรมดานะพูดให้ เทวดาฟังว่าบ้านเนี่ยเป็นคนดี ลูกสะใภ้ก็ดีรู้จักหุงข้าวแต่เช้านะเป็นคนดีขยัน หมายถึงว่าไปรายงาน แต่ถ้าเป็นคนไม่ดีเขาก็บอกตามตรงว่าเป็นคนไม่ดีไม่เอาถ่านนะไม่ ได้ดูแลการหุงข้าวอะไรก็ทำหยับหยับหยับนะก็จะถูกลงโทษว่ากันอย่างนั้นเถอะลงมาดูแลเตาเหมือนเดิมครับเขาก็เลยเรียกว่าเจ้าเตาไฟภาษาจีนเรียกว่าซือเหม่งกง จีน นับถือแต่ ผู้ชาย เรียกว่าอากง เขาเลยชอบล้อกันเล่นว่า แล้วซือเหม่งกงอ่ะ มีลูกหรือเปล่า อ้าวซือเหม่งกงก็ต้องมีสิ แล้วเมียชื่ออะไรอ่ะ ซือเหม่งกงก็คู่กับงูกักบ่องูกักบ่อซือเหม่งกงก็คู่กับข้าวไงงูกักบ่องูกัก แปลว่าข้าว ธัญพืชอ่ะทุกอย่างที่มาต้องใช้เตาก็นั่นแหละครับคู่กันนี่เป็นเรื่องขำขันเล่าให้ฟังครับนี่พูดถึง ตรุษจีนนะฮะก็เลยเล่าให้ฟังเป็นเรื่องขำขัน แล้วพอถึง วัน ใกล้ตรุษจีนแล้ว สมมติว่า พรุ่งนี้จะเป็นวันเที่ยว วันนี้เป็นวัน ถ้าเป็นไทยก็เหมือนจะวันที่31อ่ะเหมือนกับ สมัยก่อนนี่ก็ ดูตามไอ้ ดวงพระจันทร์พระจันทร์เต็มดวงพระจันทร์ เสี้ยวพระจันทร์อะไรนับตามแบบนั้นไม่ได้ตามแบบตะวันตกนะตะวันตกก็วันที่1วันที่2จีนก็ เจียเวจีเว แบบคล้ายๆของไทยอย่างนั้นนะก็คล้ายกันก็ถือว่าขึ้นปีใหม่ก็เรียกว่าปีใหม่อะสมัยก่อนไม่ได้ใช้ศักราชของ เรียกว่าสากลเอาว่าสากลแล้วกัน เดี๋ยวนี้ใช้แบบสากลแล้วเพราะว่าถูกบังคับ ต้องใช้คำว่าคริสตศักราชนะฮะ แต่ว่าไทยเราก็ยังดีใช้พุทธศักราชแต่ว่าก็ต้องมีกำกับ เดี๋ยวนี้ส่วนใหญ่ก็ใช้คริสตศักราชก็คือสากลใช้กันครับ การไหว้ตรุษจีน ลูกหลานไปทำงานสมมติเราไปทำงานไปเป็นลูกจ้างนะไปช่วยเขาเขาเรียกว่าจ่อชุนกอก็คือไปเป็นลูกจ้างว่างั้นเถอะชุนกอไม่ได้จ่ายเป็นรายเดือนนะครับคิดเป็นรายเดือนก็จริงแต่จ่ายเป็นรายปีพอสิ้นปีกลับบ้านก็ถึงจะให้เงินมา ก่อนกุจีน ประมาณ เจ้าขึ้นสวรรค์แล้วก็จะกลับมาว่ากันอย่างนั้นเถอะแล้วถึงวันที่15งวนเซียวแล้วถึงจะไปทำงานใหม่นะครับกลับมาทีนึงเป็นเดือนนะว่างั้นนะกลับมาเป็นเดือนก็ เรียกว่าจ่อชุนกอนะครับ พอสิ้นปีถึงจะจ่ายว่างั้นเถอะ ถ้าคุณทำไม่ได้เต็มปีไม่ได้จ่ายเงินครับว่ากันตามอย่างนี้ ก็ฉลองกุดจีน พอกุดจีนไหว้เสร็จใครๆก็มานะครับหมายถึงว่าลูกหลานก็มาล้อมวงภาษาจีนเรียกว่าอุยโลอุยคือว่าล้อมวง มาล้อมวงนั่งกินสมัยก่อนตรุษจีนนี่มันจะหนาวเนี่ยครับมันยังหนาวอยู่ก็เอาเตาเนี่ยตั้งอยู่ตรงกลางนะแล้วก็หมายถึงว่ามาช่วยกันนั่งช่วยกันคุยไปคุยมาแล้วก็ตักกินเรียกว่าอุยโลรอบเตา นะ ก็เอาไอ้ผักเอาอะไรที่กลัวเย็นก็ตั้งไปนะเรียกว่าอุยโลนี่แหละครับการฉลองตรุษจีนก็เริ่มตั้งแต่ชิวเอก เจียเวชิวเอก นะเจียแปลว่าเดือนแรกเริ่มแรกเดือนอ้ายอ่ะภาษาไทยเหมือนกับเดือนอ้ายวันที่1นะเริ่มตั้งแต่วันที่1ไปจนถึงวันที่15ทำไมจึงไปถึงวันที่15เพราะว่าสมัยถังที่ผมเคยเล่าให้ฟังพระถังกำจังอ่ะ ไปได้คัมภีร์มาแล้วก็มาเทศ ก็เรียกว่าวันพระวันที่1ก็วันพระ วันที่15ก็วันพระใจ ประชาชนก็เลื่อมใสก็ถือว่างานใหญ่เลยวันพระใหญ่ ถึงวันพระใหญ่ก็คือ15ค่ำ เดือนอ้าย เสร็จแล้วรุ่งขึ้น ถึงจะไปทำงานบางทียังพักอีกหลายวันค่อยไปทำงาน กับการไหว้ก็เหมือนกัน ก็มีไหว้ตั้งแต่วันสิ้นปี นะครับก็แบบเดียวกันครับก็คือ ไหว้ ทีตีก็คือฟ้าดินว่า แต่เดี๋ยวนี้ เป็นสมัยใหม่แล้วไม่เหมือนสมัยก่อนนะครับ ที่ผมเล่านั่นเป็นสมัยก่อนเดี๋ยวนี้สมัยใหม่คุณไปที่เยาวราชนะฮะ คนเต็มไปหมดถนนแน่นไปหมดครับก็การจัดงานก็เปลี่ยนแปลงไปเล็กน้อยตามกาลเวลาครับสมัยก่อนก็แบบง่ายๆครับสมัยนี้ก็ มีหมูเห็ดเป็ดไก่ไหว้กันเยอะเลยครับซื้อกันเยอะแล้วแต่ตามใจชอบอยู่ที่ กระเป๋า <laughs> พูดง่ายๆอยู่ที่การเงินเงินเรามีเยอะเราก็ซื้อของเยอะเงินเรามีน้อยก็ซื้อของน้อยแต่เดี๋ยวนี้การจัดงานก็ใหญ่โตแม้แต่ต่างจังหวัดที่เชียงใหม่ นะครับงานก็จัดใหญ่โตแม้แต่ ส่งเสริมการท่องเที่ยวก็ไปจัดงานครับนั่นแหละครับคุณดูในรูปแย่เลยครับก็ มีแต่เรียกว่าคนจีน เชื้อสายจีนแหละครับเดี๋ยวนี้เรียกว่าเชื้อสายจีนพวกลูกหลานจีนแย่เลยครับ มาอยู่ทั่วโลกเลยก็ว่าได้ส่วนใหญ่แล้วเป็นแต้จิ๋วถ้าที่มาอยู่เมืองไทยแล้วส่วนใหญ่เป็นแต้จิ๋วที่มาตอนหลังนี้ ถึงเป็นคนภาคอื่นทำไมถึงคนแต้จิ๋วมาอยู่เมืองไทยเยอะเพราะว่ามันใกล้กับสัวเถาการเดินทางสมัยก่อนไม่มีรถนะฮะ ใช้เดิน ผม เดินตั้งแต่เที่ยงคืน ตื่นขึ้นมา พ่อแม่ก็ พากันไปผมก็ไปเดินถึง อีกวันหนึ่ง ครับเชื่อหรือเปล่าก็ไม่รู้ เรียกว่าอยู่บ้านนอกไม่เคยไปเลยสัวเถาว่าเป็นยังไงผมถามพี่ชายผมบอกไม่เคยเลยก็เหมือนอย่างมากี้เล่าอ่ะเหมือนอย่างกบอยู่ในกะลาว่าอย่างนั้นเถอะเหมือนอยู่ในบ่อ ไม่เคยไปไหนก็อยู่แต่ที่นั่น เพราะฉะนั้น ไม่เคยไปที่อื่น แต่เดี๋ยวนี้ไม่ใช่เดี๋ยวนี้คุณดูสิครับทั่วโลกเลยมีการจัดงาน เทศกาลตรุษจีนเพราะว่าคนจีนไปทั่วโลกหมดที่ไหนก็มีจัดงานตรุษจีน อย่างเชียงใหม่ คนเยอะเลยอย่างปากน้ำโพก็ลูกหลานคนจีนเชื้อสายจีนจัดงานใหญ่โตแม้แต่คนไทยแท้ๆ ก็ว่ามาฉลองตรุษจีนว่ากันอย่างนั้นเถอะถือว่าเป็นการสนุกสนานไปด้วย ก็คล้ายๆสงกรานต์แหละครับ สงกรานต์คล้ายๆกัน มีการจัดงานใหญ่โตยิ่งกว่าปีใหม่ของตะวันตกอีกครับ การปีใหม่ก็จัดไปอีกอย่างหนึ่งนะอย่างตรุษจีนก็จัดไปอีกอย่างก็รูปแบบ จีน ใส่เสื้อสีแดงอย่างเยาวราชคุณเห็นไหมครับใส่เสื้อสีแดง มีธงมี ปักดวงไฟอะไรสวยงามมากครับถือว่าเป็นสมัยใหม่ว่ากันอย่างนั้นเถอะ ขอให้ทุกท่านจงโชคดีครับ ในตรุษจีนนี้ภาษาจีนเรียกว่าซิงเจียอยู่อีอยู่อีก็คือสมความปรารถนาว่ากันอย่างนั้นเถอะนะครับ แล้วส่วนใหญ่เขาก็เขียนกันอย่างนี้แหละครับสิ่งนี้ค่อยรักสิ่งนี้ก็แปลว่าปีใหม่ค่อยรักขอให้มีความสุขเรียกว่าขอให้มีความสุขสิ่งที่เกี่ยงขังสิ่งที่แปลว่าสุขภาพขอให้สุขภาพแข็งแรง 身体健康，有就得著宝。ถ้าสุขภาพแข็งแรง เหมือนกับได้ของวิเศษ เหมือนกับได้ของวิเศษก็คือ โอ้โห 健康ก็ดีไปทุกอย่าง ว่ากันอย่างนั้นเถอะ ต้องขอบคุณมากๆ ครับ สวัสดีครับ